ล่าประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองรถของเล่นหลอนนะครับเสียงอะไรวะว่าตอนที่เราขึ้นไม่มี อะไรอยู่ข้างล่างเลยทุกเห็นไปละไกลๆเหมือนเด็กที่มันเปิดเล่นอยู่สวิตช์เปิดอยู่ล้อหมุนอยู่งี้มันมาได้ไงวะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการปากผี EP แรกนะครับกับผมใจเหนือเมฆจริงตัวผมเนี่ยไม่ถือว่าถึงขั้นเป็นคนเห็นผีหรือมีเซนส์อะไรนะก็แค่เห็นแบบแวบๆได้ยินบ้างได้กลิ่นบ้างสัมผัสขนลุกบ้างก็เป็นครั้งคราวนะแต่ก็มีเรื่องหลอนอีกหลายๆเรื่องที่จะเล่าให้ฟังใน EP ต่อๆไป EP นี้มาเล่าประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองเลยคือรถของเล่นหลอนนะครับรถของเล่นคันนี้เป็นรถของเล่นที่พี่สาวเนี่ยซื้อมาให้กับหลานของผมก็คือลูกเขาแหละอายุก็ราวๆประมาณ3ขวบ4ขวบประมาณนี้ก็คือจะเป็นรถของเล่นคันเล็กๆประมาณฝ่ามือที่มันจะใส่ถ่านได้ เปิดสวิตช์ปุ๊บล้อมันจะหมุนได้มีไฟมีเสียงของล้อที่มันหมุนเฟืองล้อคือเราได้ยินแน่นอนเวลาถ้าเกิดมันเราเปิดสวิตช์แล้วทำงานอย่างเงี้ยนะคือปกติแล้วเนี่ยพี่สาวผมเนี่ยจะขึ้นนอนขึ้นบ้านขึ้นชั้น2นะห้องนอนเนี่ยประมาณ3 ทุ่มแล้วก็ก่อนจะขึ้นเนี่ยเขาก็จะเก็บ ของเล่นต่างๆของเล่นของที่ลูกชายเขาเนี่ยเล่นไว้เขาก็จะรวบรวมเก็บในลังกระดาษธรรมดาเลยลังกระดาษรวมกอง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 กันไปทุกอย่างเก็บหมดละเรียบร้อยก็ขึ้นนอนกันไป ส่วนตัวผมเนี่ยจะเป็นคนที่ กลับบ้านมาคนสุดท้ายเพราะว่าเล่นดนตรีกลางคืนด้วยพอกลับมาถึงสิ่งภาพที่เราเห็นก็คือเป็นเรื่องที่มันชินตายไปละเปิดประตูเข้ามาปั๊บก็จะเห็น ที่บ้านปิดไฟมืดแต่ก็จะมีหลอดนี่เขาเรียกว่าอะไรหลอดไฟกลมดวงเล็กๆอยู่ตรงก่อนทางขึ้นบันไดซึ่งก็จะให้แสงสว่างของในบริเวณในตัวบ้านเนี่ยก็จะแบบสลัวๆหน่อยแต่ตรงหน้าบันไดเนี่ยมันจะสว่างนิดนึงผมก็เห็นก็ไม่เป็นก็ไม่มีอะไรคือทุกอย่างมันเป็นปกติมากเสร็จปุ๊บพอเราเดินขึ้นบันได ให้นึกภาพตามนะขึ้นบันไดปั๊บมันก็จะหันกลับมาอีกข้างหนึ่งเพื่อขึ้นไปที่ชั้น2แล้วขึ้นชั้น2เราก็จะเจอกับห้องน้ำซ้ายมือเราจะเป็นห้องของคุณแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็ลูกของเขาขวามือจะเป็นห้องของผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็เปิดประตูแก๊กเข้าห้องเราไปวางกีตาร์วางปกติถอดเสื้อผ้า ออกมาอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จ ก็กลับเข้าไปในห้องนอนเราเข้าไปในห้องนอนเราแล้วก็ดูทีวี อะไรไปตามปกติตามเรื่องตามราวพักหนึ่งเริ่มง่วงปวดฉี่แฮะ เราก็ออกมาจากเข้าห้องน้ำพอเปิดประตูแกรกออกมาปั๊บสิ่งแรกที่ได้ยินเลยก็คือ เป็นเสียงงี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 คือแบบ เสียงอะไรวะเสียงงี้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 ชะเง้อดูข้างล่างก็ยังไม่แต่เสียงมันได้ยินมาจากข้างล่างแน่ๆเราก็เอ๊ะ หรือมีใครอยู่ข้างล่างหรือเปล่าทีนี้เราก็เลย พอออกจากห้องเราตรงข้ามก็คือจะเป็นห้องของทางคุณแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็หลานเนาะเราก็เลยลองเดินเดินเดินย่องไปบิดลูกบิดประตูแล้วลองย่องดู ปึ๊บ อ้าว อยู่ครบ หลับกันหมดแล้วหลับกลนกันหมดเรียบร้อยแล้วและเสียงอะไรข้างล่างเพราะว่าตอนที่เราขึ้นไม่มี อะไรอยู่ข้างล่างเลยทุกอย่างเงียบสนิทมีแค่ไฟดวงเดียวที่เปิดไว้แล้วก็กั้นใจ เดินเข้าห้องน้ำไปฉี่ก่อนพอฉี่เสร็จปุ๊บ เราก็เอาไงดีวะ แต่ไว้อย่างนี้หรือจะลงไปดูตัดสินใจละว่าจะลงไปละไปดูอยากรู้ก็ลองเดินเดินบันไดลงมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถึงที่มันเป็นชานพักระหว่างครึ่งทางบันได ก็ต้องกลับตัวเนาะมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะลงอีกขั้นหนึ่ง เห็นไปละไกลๆเห็นว่ามันมีรถของเล่น คันหนึ่งนอนหงายอยู่ตรง ก่อนทางขึ้นบันไดตรงนี้เป็นไฟ ก่อนทางขึ้นบันไดก่อนจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยคือขั้นสุดท้ายคือถ้าลงไปยังไงเหยียบแน่นอนมันเป็นรถของเล่นที่มันเปิดใช้งานอยู่เหมือนเด็กที่มันเปิดเล่นอยู่สวิตช์เปิดอยู่ล้อหมุนอยู่งิงงิงงิงไฟก็วับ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 ส่องสว่างมันมาได้ไงวะ เพราะก่อนขึ้นน่ะไม่เจอไงก่อนขึ้นน่ะเราเป็นคนขึ้นคนสุดท้าย แล้วพอขึ้นไปต่างคนก็ต่างหลับกันเรียบร้อยแล้ว แต่รถคันนี้มันมาอยู่ตรงนี้ หมุนล้อหมุนงิ่งไฟส่องสว่างไม่มีทางไม่เห็นแน่นอนแล้วก็ สองจิตสองใจว่า จะไปปิดดีไหมนะ จะเดินลงไปปิดสวิตช์ หรือ อีกใจหนึ่งมันก็กลัวก็ปล่อยแม่งอย่างนั้นแหละแต่ไอเสียงงี้เงี้ยมันก็ดังตลอดแล้ว มันก็บ้านเรานะเราต้องข่มมัน แล้วก็ผมก็เดินลงไปเดินเดินตัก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 ไปจนถึงรถคันนั้นที่มันอยู่ข้างหน้าบันได ก็มือ ก็กำลังจะก้มไปหยิบเพื่อปิดปรากฏว่าก้มไปกำลังจะถึงแล้วมันปิด เองอัตโนมัติ ผมก็ เอาไงดีวะ ก็เลยแบบเอาวะหยิบขึ้นมาปุ๊บถอดถ่านวางถ่านวางรถเสร็จก็เดินตัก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 ขึ้นบันไดแต่เดินแบบ อารมณ์เหมือนคนกลัวอยู่ในใจแต่ว่า ฟอร์มเนียน ฟอร์มไม่กลัว กลัวไม่ได้บ้านกู แล้วก็ฟอร์มเดินแล้วกลัวตะเลิดด้วยก็เลยความค่อยๆเดินตึกตึกเหมือนแต่มันไม่มีอะไรพอเปิดเข้าห้องได้รีบปิดปุ๊บ พอเช้ามาก็เลยถามคนที่บ้านว่า มีใครได้ลงไปข้างล่างไหมหลังจากขึ้นห้องนอนแล้ว หรือหลานชายเนี่ย ได้ลงไปเล่นของเล่นหรือเปล่าตอนที่แม่กับยายหลับพี่สาวเขาพูดขึ้นมามึงจะบ้าเหรอ เด็กอายุแค่ 3-4 ขวบเนี่ยมันจะเปิดประตูถึงเปิดลูกบิดถึงได้ยังไงผมก็อาชีพหายละ สรุปที่เจอนี่คือ ยังไง ผีหรืออะไรพี่สาวเขาก็บอกว่ากุมารหรือเปล่าเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีกุมารของหลวงพ่อเต๋เนี่ย 3-4 องค์เลยกุมารเขาอาจจะอยากมาเล่นก็ได้ เห็นของเล่นของหลานเยอะก็เขาก็อยากอาจจะมาเล่นแล้วก็ลืมปิดหรือเปล่าผมก็ ก็อาจจะใช่นะฮะ และนี่ก็คือเรื่องของ รถของเล่นหลอนนั่นเองนะครับ สำหรับ EP แรกนี้นะฮะยังมีอีกหลาย EP และอีกหลายเรื่องราวความหลอนให้ทุกคนได้สนุกสนานกันแน่นอนอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวความสนุกของรายการปากผีนะฮะส่วน EP หน้านั้นบอกเลยว่า โคตรหลอนหลอนมากๆเป็นเรื่องของผีที่มัน ชอบกินของเหม็นๆเน่าๆ EP หน้าติดตามกันนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ